คันนี้ต้องบอกเลยว่า Nissan Juke ตัว สามเจ็ดศูนย์ แซด คือมันไม่ใช่รุ่น สามเจ็ดศูนย์ แซด หรอกครับ ผมเนี่ยจินตนาการเอง คือจินตนาการผมเนี่ยไปไกล ตัวนี้เป็นไฟหน้าเหมือนตัว Fairlady เลย สามห้าศูนย์ แปลงเป็น สามเจ็ดศูนย์ เปิดไฟหน้าครับ เปิดไฟหรี่หน่อยฮะอ่ะพอดูฮะ อันนี้เป็นไฟซีนอนสีขาวเลขถูกกลับหัวลูกค้าครับ รถคันนี้คือสภาพที่มาจากเจ้าของเก่า ผมจะไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีแม้แต่รอยขนแมว ไม่มีแม้แต่รอยสะเก็ดหิน แถมแม็กให้ด้วยชุดหนึ่งแม็กเลนโซ่ครับ มือจับมีกดปุ่ม คือเป็นระบบ Smart Entry นะครับ คือมีกุญแจขอแค่พกกุญแจไว้ในตัว กดปุ่มรถล็อกอัตโนมัติ กดปุ่มรถปลดล็อกอัตโนมัติ ตัวนี้จะมาพร้อมกับออปชันที่กดปุ่มสตาร์ท นี่คือดีไซน์ของ Juke มือจับสวยมาก นี่คือดีไซน์ที่เขาใส่มือจับไว้ตรงขอบประตูเลยอะอารมณ์ถ้าเกิดใครไม่รู้นะ เหมือนไม่มีประตู อารมณ์เหมือนรถสปอร์ตซีดานสองประตู แต่ว่าเขามีประตูด้านหลังนะครับ ซ่อนมือจับเอาไว้ ไฟท้ายของ Nissan Juke คันนี้สวยมาก โฉมที่มัน change เนี่ยสวยกว่าเดิมเยอะเลย ตัวที่ไปขายในรถนำเข้าอะโฉมนั่นน่ะโฉมแรกคนละเรื่องเลย แล้วจากล้านกว่าบาทลูกค้า ตอนนี้เหลือ สี่แสนกว่าบาท ถูกมาก นี่เจ้าของเก่าน่าจะติดซับเสียงอ่าตัวกันเสียงเข้าหรือตัวกันเสียงออก ใหม่มากและถาดท้ายเนี่ยเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่รถป้ายแดงชอบแถมก็ยังอยู่นะ scuff plate ไม่มีรอยเลยครับ ปกติเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่รับแรงกระแทกเยอะมากนะครับ เวลาคนวางอะไรต้องเจอตรงนี้ก่อน เวลาคนนั่งก็ต้องนั่งตรงนี้เห็นไหมสภาพยังสวยกิ๊บเลย ดูเลยฮะ คอนโซลสวยมาก คอนโซลกลางนี่เป็นสีแดงเลย พลาสติกใหม่ไม่มีรอย อันนี้คือเดิมๆนะไม่ได้ตกแต่งไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านนี้ เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ ตัวนี้เขาน่าจะไปติด Android มา Android ตัวนี้ไม่ได้เชื่อมต่อจากพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมเข้าไปก็จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเลย แต่ถ้าเกิดไม่ใส่ซิมมันก็จะสามารถเปิด Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ อันนี้เจ้าของเก่าเขาติดตั้งมาให้ คันนี้ หนึ่งจุดหก ตัว V ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาป้ายแดงผมขายแค่ครึ่งราคา ผมขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ครับ ลูกค้ารับ แปด ฟรีไปฮะ ออกรถศูนย์บาท ขับฟรี เก้าสิบ วัน ช่วยค่างวด สามพัน บาท หก เดือน จากผ่อนต่อเดือนเดือนละ แปดพัน บาท เหลือผ่อนต่อเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ แถมน้ำมันให้เต็มถัง บริการช่วยเหลือยี่สิบให้อีก หนึ่ง ปี รับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์กล่องให้อีก หนึ่ง ปี ลดค่างวดให้ หนึ่ง งวด ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคิดง่ายๆครับ จะหา Juke ผ่อนต่อเดือนเดือนละ ห้าพัน บาทได้จากไหน